บอดี้มีลวดลายโฉบเฉี่ยว หลัง two-tone spool เล็กๆ spool เล็กๆ MGL เวอร์ชัน3 ไกด์ปล่อยสายรูเล็กๆ สีทอง น็อตตรงนี้สีแดง knob โตๆจับเต็มมือ ปรับคอนคาดแดง มีรูปแมงป่องด้านบน ด้านข้างตรงนี้บอกรุ่น ฝาข้างบอก Scorpion MD กระจังหน้าลวดลายโฉบเฉี่ยวมองเห็นไกด์สีทอง เล็กๆ กด free spool ตรงนี้ หมุนแขนเตะกลับ หมุนแขนเบาหวิว สวัสดีครับผมวันนี้ก็มีของเล่นใหม่มาให้ทุกคนได้ชมกันอีกแล้วนะครับสำหรับนี้นะก็ได้ Shimano MD Scorpion 2024 ตัวใหม่ล่าสุดจากค่าย Shimano นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะเขามีอะไรเพิ่มมาสเปคเป็นยังไง รายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับสำหรับตัวที่น้าได้มานะครับ วันนี้ก็เป็นรอบ 8.5 หมุนขวานะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดข้างกล่องกันเลยครับ Scorpion MD นะเป็น Monster Drive นะครับ เป็นรอกที่ออกแบบมาสำหรับล่า monster นะสำหรับปลาที่มีไซส์ใหญ่ๆนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ spool เป็น MGL spool นะครับ รอบเป็นรอบ 8.5 นะครับกำลังเบรก 5 กิโล 5.5 กิโลประมาณนี้นะครับสำหรับแบริ่งก็มี 7 ลูกนะครับสำหรับการ support สายนี่ก็ค่อนข้างเยอะนะนี่นะครับ สามารถแคปรายละเอียดไปศึกษากันได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตัวรอกกันเลยนะครับสำหรับ Scorpion MD ตัวนี้นะครับ หน้าตาก็จะทำออกมาแตกต่างจาก รุ่นก่อนๆ พอสมควรนะครับ เรียกว่าเป็น All New ไปเลยนะฮะหลังรอกก็ ให้เป็นสี two-tone นะ body ตัว body เนี่ยเป็นสีดำนะครับนี่นะ แล้วก็มีลวดลายที่ค่อนข้างล้ำสมัยนิดนึงนะฮะนี่นะ ออกแบบมาได้สวยงามนะครับ มีลวดลายเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว มีเหลี่ยม มี ความมนเขาผสมกันนะครับ ฝาด้านข้างนะครับ ก็จะมีคำว่า Scorpion MD สำหรับปุ่มปรับนะครับ ก็จะอยู่จุดนี้นะฮะ นี่นะ อยู่จุดเดิมนะครับ เหมือนกับรุ่นที่ผ่านๆมานะ ก็ปรับได้ 6 ระดับนะ ตั้งแต่เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 6 นะครับ กระจังหน้านะครับสำหรับลายไกด์นะครับ เป็นสีทองสวยงามนะครับ ตรงห้องเกียร์ตรงนี้ก็จะบอกจำนวนรอบนะครับ อยู่ใต้ท้องรอกนะฮะ มาดูที่ spool นะครับ spool ก็เป็น MGL เวอร์ชัน3นะ แกน spool ก็จะเล็กๆนะครับ แกน spool ตัวนี้ไม่ใหญ่นะ ไม่ใช่ spool ที่ตื้นนะครับ เหมาะกับคนที่ใช้สายที่ใหญ่ขึ้นอย่าง PE 2 PE 3 ต้องการความจุสายที่เยอะขึ้นนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับ แต่ว่าข้อเสียของแกน spool เล็กเนี่ยก็ เหยื่อที่ต้องใช้ก็คือเหยื่อที่มีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นนะ นี่นะ ถ้าแกน spool เล็กๆอย่างนี้นะครับ น้ำหนักเหยื่อก็ต้องเป็นพวก 8 กรัม 9 กรัมขึ้นไปนะครับ 7-8 กรัมขึ้นไปนะเป็นเหยื่อมาตรฐานนะครับ นี่สำหรับคนที่อยากจะตีเหยื่อเล็กๆก็ไม่เหมาะนะฮะเหยื่อเล็กๆสายใหญ่ๆสำหรับงานล่าของเล็กๆมันก็ไม่เหมาะนะครับสำหรับด้านข้างฝั่งนี้นะครับตรงนี้ก็จะบอกรุ่นนะฮะ 200 XG นะครับ XG นี้หมายถึงความเร็วรอบนะครับ นี่นะฮะ จากเดิมที่ปกติจะบอกอยู่ประมาณนี้นะตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ย้ายตำแหน่งนะ นี้เรียกว่าเป็น All New Shimano ตัวจริงนะปรับเปลี่ยนมานี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นปุ่มปรับคอนนะครับปุ่มปรับคอนก็มีสีแดง ปรับได้นะ ไม่มีเสียงอะไรนะครับไม่มีคลิกเสียงในการเสียงปรับนะครับ ฝาปรับคอนก็มีรูปแมงป่องสกอร์เปียนนะครับ น็อตที่แขนนะฮะก็เป็นสีแดงนะครับสำหรับ knob นะครับ knob ก็ค่อนข้างที่จะให้มาใหญ่โตพอสมควรนะฮะ knob ค่อนข้างที่จะจับถนัดมือค่อนข้างที่จะใหญ่นะบิ๊กบึ้มเหมือนกันนะครับ Star Drag ก็ออกสีเงินสวยๆเงาๆนิดหนึ่งนะครับ Star Drag มีเสียงนะครับเวลาปรับนะฮะ นี่นะ สำหรับการหมุนนะครับก็ให้สัมผัสที่นิ่มนวลนะครับเบานะลื่นนะครับ อารมณ์เหมือนไม่มีเฟืองนะครับลื่นติ้วนะเบาหวิวนะครับ ปั่นได้เบาๆชิวๆนิ่มๆนะครับ ไม่ฝืดไม่หนืดไม่แข็งนะครับนิ่มนวลนะสำหรับคนที่จะเปิดฝาออกมา service นะครับก็กดปุ่มตรงนี้เช่นเคยนะฮะ นี่นะกดปุ๊บมันก็จะเด้งออกมานะครับ นี่ระบบหน่วงนะครับหน่วงก็เป็นเม็ดลานะครับเม็ดลาอ้าออกมานะฮะนี่นะ เวลาเปิดก็ ดึงประมาณนี้นะครับนี่ มันก็จะ มีปีกออกมานะฮะ เวลาแกนหมุนมันก็จะเหวี่ยงนะครับ แล้วก็จะมาสีกับแผ่นทองเหลืองฝั่งนี้นะครับเพื่อ เพิ่มความเสถียรในการหมุนนะครับนี่นะ ใช้แบบนี้นะครับ มาดูที่ spool นะ spool ของเขานะครับก็จะเป็น spool ที่มี แกนกลางเล็กๆอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เป็น spool ที่มีแกนยาวนะอย่างนี้นะครับ ส่วนน้ำหนักของ spool นะครับตัวนี้ spool หนักอยู่ที่15 กรัมนะฮะก็ไม่จัดว่าหนักนะก็มาตรฐานเหมือนรอกทั่วๆไปนะ ระบบหน่วงเป็นเม็ดลาย4เม็ดนะครับ เปิดก็จะอ้าออกมาอย่างนี้นะฮะ สำหรับคนที่ มือใหม่นะครับก็ถามว่าเปิดกันกี่เม็ดนะฮะ จริงๆเนี่ยมือใหม่ก็อาจจะเปิดสัก2เม็ดก็ได้นะครับเปิดสัก2เม็ดลองตีดูนะถ้ามันไม่ฟู่ก็ใช้ได้นะครับถ้ามันฟู่อยู่ก็เปิดเพิ่มสัก3เม็ดก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าตีเหยื่อหนักๆไม่ต้องใช้ระบบหน่วงที่เยอะก็เปิดเม็ดเดียวก็พอนะครับเหยื่อหนักๆก็เปิดแค่เม็ดเดียวก็พอถ้าเหยื่อเบาๆเนี่ยต้องการความเสถียรต้องการการคุมฟู่ที่ดีเนี่ยก็เปิดหลายเม็ดหน่อยนะครับ หรือว่าลองปรับหาความเหมาะสมที่ตัวเองชอบนะครับก็ปรับกันไปนะฮะ
เดี๋ยวเรามา test ภาคสนามกันนะครับกับเจ้า Scorpion MD นะครับ 2024 วันนี้สายที่ใช้นะครับสายที่ใช้เป็น PE 3นะฮะถัก4นะ แต่จะดูเส้นเล็กๆหน่อยนะครับ คันที่ใช้เป็นเวท820นะฮะนี่นะครับ แล้วก็ยาว7ฟุตนะครับเป็นของไดว่านะครับส่วนเหยื่อนี่ก็ตามสไตล์ญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นเขาออกแบบรอกตัวนี้มาสำหรับเหยื่อใหญ่นะผมก็ใช้เหยื่อใหญ่นะนี่นะ เหยื่อบิ๊กบิ๊กเหมือนกันนะ ส่วนเหยื่อตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่16กรัมนะครับ เดี๋ยวเราลองตีกันดูอ่ะเดี๋ยวผมปรับหน่วงก่อนนะครับ ปรับหน่วงนะ ผมจะเปิดหน่วงแค่เม็ดเดียวนะครับ นี่นะ เปิดแค่เม็ดเดียวนะครับ ไม่เปิดเพิ่มนะ เดี๋ยวเราลองดู รอกตรงนี้นะครับผมจะปรับประมาณเบอร์กลางๆนะมันมี6เบอร์นะผมปรับเบอร์ที่เบอร์3ไว้นะครับ ปรับที่เบอร์3นะฮะ สำหรับปรับคอนี่ก็เอาหนืดๆนิดนึงนะครับ นี่นะมันก็ค่อยๆไหลนะครับ ไม่ไหลติ้วนะเดี๋ยวผมตีให้ดูนะ ตีแบบไม่ได้ตีโค้งๆนะครับ ตีพุ่งไปตรงๆนะสายก็ตกท้องร่องนิดนึงนะ ก็ประมาณ นี่น่าจะประมาณ30เมตร32เมตรประมาณนี้นะครับ นี่สายไป3สีนะนี่สีแรก สีที่2นะครับ สีที่3นะฮะ นี่นะ สีที่4อีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับเอาตีดูอีกไม้หนึ่งนะฮะ ตีแรงด้วยนะไม้นี้นะ นี่นะครับ ทีนี้ก็ ตกท้องช้างนิดนึงอ่ะนี่ให้หายตกท้องช้างนะ ก็ประมาณ30กว่าเมตรเหมือนเดิมนะ นี่นะครับ ตอนนี้เราตีต้านลมด้วยนะฮะลมเข้าหน้าด้วยเข้าหน้ากล้องด้วยนะสำหรับลมนะ ดู action เหยื่อจากญี่ปุ่นนะครับนี่นะ นี่นะ action แบบนี้นะฮะ สำหรับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นกบโดดน้ำมันนะครับนี่นะ ไซส์3เซนนะน้ำหนัก10กรัมนะครับนี่กบโดดน้ำมันเองนะครับ ยังไม่มีวางจำหน่ายนะ นี่ เดี๋ยวลองกบโดดน้ำมันนะครับสำหรับไม้แรกนะ ปรับหน่วงเท่าเดิมนะครับ กบโดดน้ำมันเหมือนตื้อๆนะครับ ก็ ระยะก็น่าจะได้สัก ก็เก็บสักหน่อยหนึ่ง น่าจะอยู่สัก 27-28 เมตรประมาณนี้นะ อ๋อรวมสายหน้าอีก2เมตรนะ <laughs> ก็น่าจะได้ประมาณ30เมตรนะครับ สายหน้าแล้วก็มีสายเขียวเกินมาอีก นิดหนึ่งนะ น่าจะได้ประมาณ30เมตรประมาณนี้แหละ เอาไม้ที่2ดูนะครับเอาเดี๋ยวผมลองปรับหน่วงเป็นเบอร์2นะครับ เบอร์2ตีดูนะครับ ก็ได้เท่าเดิมนะฮะต้านลมเหมือนเดิมนะ นี่นะครับ เดี๋ยวลองกบจิ๋วนะครับกบตัวนี้ขนาด 2.5 เซนนะครับน้ำหนัก6กรัมนะ นี่นะไม่มีใบหลิวนะครับเดี๋ยวน้าเทสให้ดูนะฮะเดี๋ยวตี มือเดียวให้ดูนะฮะ นี่นะ มือหนึ่งถือกล้อง นี่นะครับ ก็ได้เกิน20เมตรนะสำหรับกบ6กรัมนะครับก็ใช้งานได้นะใช้งานได้นะสำหรับคิวต่อไปนะก็เป็นกระดี่นะครับเหยื่อโลหะนะครับ นี่นะ ปรับหน่วงเบอร์2เหมือนเดิมนะครับ เบอร์2เม็ดลาเม็ดเดียวเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวตี มือเดียวให้ดูนะครับ แน่นอนนะฮะ อยู่ประมาณ50เมตรได้นะครับ50เมตรได้นะนี่นะครับ สำหรับคลิปทดสอบ Shimano MD Scorpion วันนี้นะครับก็คงได้รับชมกันไปแล้วนะ สำหรับใครชอบหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะหน้าตาเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าระบบหน่วงยังเหมือนเดิมและก็ออกแบบมาสำหรับเหยื่อที่ใหญ่ๆนะครับรองรับการตกปลาที่ตัวค่อนข้างใหญ่ขึ้นนะครับ รองรับเหยื่อที่ใหญ่นะ ใครที่จะหามาใช้ก็ลองดูนะครับนี่ดีไซน์เขาสวยจริงนะดีไซน์สวยจริงนะครับรอบต่างๆก็ลองไปค้นดูนะว่ามีกี่รอบอะไรยังไงนะแต่กำลังเบรก5โลนี่เหลือๆนะครับแล้วก็ spool เนี่ยจุสายได้เต็ม max นะ จุสายใหญ่ๆได้ดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่ใช้เหยื่อเล็กๆนะครับ อาจจะไม่เหมาะนะ เหมาะสำหรับคนที่ใช้เหยื่อตัวโตๆนะครับ สำหรับการตีเหยื่อที่เป็นเหยื่อโลหะนะ พวกกระดี่เนี่ยก็ตีได้ชิวๆสบายๆอยู่แล้วนะครับ โลหะที่มันมีตั้งแต่ 8 กรัม 9 กรัม 10 กรัม 6 กรัม 5 กรัมได้หมดนะครับ ปรับจูนก็ อยู่ในระยะที่ เป็นระยะที่น่าพอใจนะครับ ไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานนะ ส่วนเหยื่อยางพวกกบยางเนี่ยก็เน้นตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ เหยื่อเล็กๆเนี่ยก็อาจจะไม่ work เท่าไหร่ แต่ก็ทำได้นะ อย่างเหยื่อ 6 กรัมนี่ก็ทำได้เกิน 20 เมตรนะ ก็ถือว่าอยู่ในระยะที่เพียงพอนะ ไกลกว่านั้นอาจจะวัดปลาไม่ติดนะครับ อยู่ไกลเกินนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับนะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม